เฮ้ยกูรับเลยนี่กูตายเรื่องแต่กูตั้งมาแล้วกูว่ากันว่าไอ้เลี้ยงตอมกูวันนี้
มันไม่เต็ดเหลือกูตาเราไปเชื่อกันบอกว่ามันเลี้ยงนี่มันเลี้ยงแน่นอน ดู เงินมาเลี้ยงตึงเดินตัก
ยีพระเอกมาจนได้
รำ ตาเลยกู
ว่าไปซื้อมาไม่อยากจ่ายตังค์จริงแล้วให้กูขึ้นเก็บเองแล้วอะไรวะก็เอ๊ะอะไรคือ
นี่ยา
เดี๋ยวนี้มึงเบิกเลยเพื่อน
ว้าว
พร้อมกันยาพร้อมแล้วนะ อุปกรณ์เราพร้อม เตรียมกันเลยนะ
โม่พร้อมตั้งแต่มึงโตมาวันนี้ จะไปจัดไป แต่กูว่าตรงแต่ว่ามาได้เลยไม่ไปดื้อ
มึงคิดว่าคุยเลี้ยงทางนี้อะเพื่อนมึงกูโถทั้งอาลีมาเลยถึงลูกกินในมดนะมึงอะ
เล่มเลยเลยวันนั้น
โอ้ยยังรักกู
อ้าวนี่มึงถึงวันนี้เลยกับเพื่อนบ้านเลย
ไอ้นนท์เก็บดีเก็บตอมเร็วๆ
ได้
ผมเป็นคนติดเพื่อนมาเมื่อก่อนผมคิดว่าเพื่อนคือทุกอย่าง เข้าเลยเจ๊
เนี่ยเอ้ยเดี๋ยว
โดยกิ๊กไม่เข้าเลย
ได้เลยนะโซ่นะ นี่ครับเนี่ยเบิร์ดครับอะไรแม่ไปไปนี่ครับ
ไปก่อนแล้วครับแม่
ได้
เชื่อทำงานได้นี่เชื่อไม่เคยรับผิดชอบไปได้เลยนะ ขาร้านตัดผมขาชาวบ้านขาน้ำขาค่อยนี่ปล่อยเมเชี่ยมาตลอดเลยนะเชื่อนะ
เอ้ยแม่เดี๋ยวลูกค้าไม่ค่อยมีเลยแม่
ไม่ค่อยมีอะไรแม่ว่าเชื่อเลี้ยงเพื่อนมาว่านี่ทำงานได้แม่รู้นี่ใช่เชื่อดีนี่
อ่ะปื้อเลยแม่
นี่เชื่ออย่างเล็กกันแม่เลี้ยงเชื่อได้นะพอเชื่อโตมีโลมีเมียแล้วมันแม่ไม่ใจเลี้ยงเชื่อร้อเลี้ยวนะอย่าปล่อยแม่เลี้ยงคนเดียวตลอดเดี๋ยวแบบนี้
ครับนี่ต่อเดือนหน้าเชื่อจ่ายเองหมดเลยแม่ค้ากล้วยกันเลย
แต่มันจริงนะ
เดี๋ยวแม่อย่างนั้นรวยคนมาก
นั่นน่ะว่าไหม
อยากเข้า
ไม่มีให้กินข้าวไปไหนมองไปห้าวเองไป เลี้ยงเพื่อนเม็ดตังอย่างแต่ได้เจอเหล้าเจอเบียร์เลี้ยงแต่บ้านเนี่ย
เชื่อมาหนังบ้านเบอร์เจอนี่ไม่ใช่บ้านมึงอีเวลวันนี้นี่เพื่อน
บ้านกู
โอ้มาเนอะคุณว่าก้าบ้านพิษเอ็นเวลอะครับ ไอ้ไรดำๆก็แก๊กก็แก๊กเลยกูรู้
เดินไปเลยที่เจ๊กดูวะ เมียกู คนที่มึงเล่นอยู่ทุกวันนะเพื่อน นั่นเลยเพื่อน
ไอ้เฮ้ยเป๊ะป่ามาอยู่บ้านเลย
อ๋อไม่ป้าโป๊มันก็ยิงตายรู้เต้ากูโต
อืม
นับชัวมึงเล่นนะ
อ๋อกูมันเชื่อแรงอยู่แล้วกันหนังบ้างเดี๋ยวกูไปเสือโคกแกล้งก่อน
จัดเลยเพื่อน
แม่จ๋าดูแลเพื่อนๆด้วยนะ
แต่มาได้ดีเนยนะ
เล่นมันได้กินเลย
คิดเดียวอย่าปอม
มึงทำไรมาเพื่อนจริงจังอะครับ
มันเล่นเกมอยู่เลยเพื่อนเกมไอ้639นั้น
นั่นนะ
เมียมึงเล่นว่าปั่นเกมมึงเล่นอัน
วะ
ว่าตัวไม่มีการตามกูบอกไว้
เนี่ยพอเล่นเรื่องว่าต้นนี้มันกว่าต้นเว้ยไหมเพื่อน
แป๊บเดียวระบบเอ้ย
ว่าเลยเลยวันนี้กูห้ามานานเลยนี่ถ้ากูอยากเล่นกูจะพื้วะ
มึงก็เขียน add ไลน์เลยนะ SA639
ไป ตรงเลยตรงเลย
บายบายว่าต้นมีการตาม
มาเนี่ยนุชมึงเตะนั่นเนี่ยวันนี้เลี้ยงตมกูสักโม่ดิ
ไม่เกี่ยวปัญหาเนี่ยเพื่อนแต่ว่าไปนั่งกินมันกูว่านี่หลายคนมันไม่มอง
ได้มึงอย่าเล่นให้ดังเลยเดี๋ยวเมียเสื้อได้ยินแล้วเดี๋ยว
ลื
มันบอกไอ้เสื้อตายแล้วเลยเรา
ม กาคาด
เอ้ย ตาย
เออ ทำหมดแล้ววะ อย่าที่กูไม่ตายนี่บ่รู้นักหมอที่กูไม่ถึงที่อ่ะ
กูก็ไม่มีเลยนี่เพื่อนนะ
เพื่อนเออกายก็กินล้าต่อเจ้าก็ยังอยู่นี่เพื่อนวันนี้พ่อก่อนกินนิดนึงก่อนกูรอบบ้านก่อนกันนั่น
อย่าไม่ไว้เหรอกัน
กูกันเลยไปหนดไป
เราก่อนเพื่อนนะเจอกันตอนเช้า
ไปเจอกันหน่อยเจ้าเพื่อน
เดี๋ยวยังไม่ถึงที่อ่ะเคล็ดไตโอ้ม เอาเอง
พี่คิดว่าเพื่อนพี่เป็นคนยังไงอะ
หืม ไอ้น้องกายแจ็ค มันอยู่กับพี่มาตั้งแต่หมอนึงหน่อยเองบนนี้ผ่านทุกคนเลยโบ้ไอ้
โอเคอยากเตือนพี่ว่าเพื่อนพี่อาจจะไม่ได้จริงใจเหมือนที่พี่จริงใจกับพวกเขาก็ได้
อ่ะเธอคิดมาไปเดี๋ยวให้ต้องอยู่กับบุญนานๆเองจะได้รู้ว่าบุญเงินผ่านทุกคน ได้ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขอเก็บได้ไหม พี่อัญญายืนไม่ให้ดูร้องเพลงนี่
บ้าพี่
เฮ้ยเรื่องนี้ตา
ไม่เอา
ก็ว่ากดกินต้มนานนะ
ไม่เอา
เรียกนะ
ไม่เอา
เดี๋ยวร้องเพลงให้ดูฟังก่อน
หลังจากวันนั้นเสือก็ไม่เคยฟังคำที่อ้อนและเมเตือนเลย จนถึงวันที่อ้อนใกล้คลอด
ลูกค้าไปไหนหมดวะวันนี้ก็มีลูกค้าเลย
พี่นี่ก็แค่ถึงวันคลอดแล้วนี่ ยังไม่มีตังค์ถือเป้าไม่รู้สักพื้นหนึ่งที่อ่ะไม่อย่างขาคลอดลูกขาห้องแล้วพี่ได้ตังค์ขาแต่ผมกี่บาทกี่บาทพี่ก็เอาไปเลี้ยงเพื่อนหมด
พี่น้องอย่าเล่นมันนานเลย เนี่ยไอ้แจ็คพูดใกล้หัวเอ็นใกล้ได้เดี๋ยวว่าตื้อตังเป็นคนเลย เดี๋ยวพี่ลองโทรยืมมันเลยมันได้เลย ฮัลโหลแจ็ค
ว่าเพื่อน
มึงเพิ่งค่ายงัวได้ใจกูขอยืมก่อนสัก10,000ก่อนได้ไหมอ่ะเพื่อนพอดีว่ามันนี่ถึงกับน็อตโคดรู้เลยเนี่ยถึงกูไม่มีตังค์สักบาทนึงเลย
มึงก็เล่นเปิดเจอตังเป็นเบิร์นกับอีมี่มึงอ่ะมึงไปเยี่ยมกว่าเดินตังกูจะย่างนี่ แค่นี้แหละ
เจ๊งไหนเจ๊งอ่ะ
เชื่อเลยตังมายืมตังกูตังเบิ้ลมึงวะมันนี่กูใกล้หัวได้เลยว่านะ
เนี่ยกูเล่นขึ้นตัวมาเลยครับนี่
วะแล้วมึงก็ว่าได้เหมือน
เรื่องเลยทำให้มันอยู่ตั้งแล้วอ่ะเพื่อน
ว้าว
รู้กันอยู่นี่
รู้นี่กินกับตั้มเลย
ถึงนี้อย่าลืมนะ
ได้ได้กูเลี้ยงเองกูนี่กูใกล้หัวได้นี่
ใจเป็นเรื่อง
รถก็ไม่รับอ่ะ
โอ้ยเธอ เขาเจ็บพุงนะนี่โอ้ย
ฮะลวกกดกันกับน็อตออน ทำดูดีว่าไม่มีตังค์สักบาทเลยนี่
โอ้ยเองก็ตัวเมงโกนตายเลยแต่ก็ไม่ไหวเลยก็เจ็บพุง โอ้ย โอ้ย
ฮัลโหลเม ออนเจ็บพุงนี่เม แต่อะไรก็ไม่มีตังค์สักบาทเลย ครับ
โอ้ย
ครับ ไปโอนเมไว้ไปโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวไม่ตามไป รถไหม เคนออน รถไหม หน้ามันเคยไหมวะ
หน้าเหมือนในโอนนั่นแหละ
มูแม่มันเลย
เออ
เออแม่เจ้าขอโทษนะเดี๋ยวเจ้ายังรู้ยังเมียเลยเย้ยตอนนี้ยังไปพึ่งแม่อยู่เลย
ก็แม่เคยเตือนเชื่อเลยจะไม่เรื่องการจ่ายตังค์คนเราเวลาลำบากกันจริงๆไม่ใช่ใครยื่นมือเข้ามาช่วยนี่
ครับแม่
แต่แม่ก็ไม่ได้ทำเติมเชื่อนะ ไอ้ขาโกรธรู้ที่โรงพยาบาลนั้นแม่เตือนแม่ทำฟันล้านแต่ต่อไปนี่เชื่อต้องรู้จักวางแผนครอบครัวแล้วนะ
ครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นนะเชื่อคนเราลำบากว่างยีเลี้ยงลูกมาได้เติบโตแต่ละคนนะนั่นไม่ใช่ง่าย
ครับเจ้าจะวางแผนให้ดีว่านี่แม่
ๆแต่ไม่ต้องทำปากเก่งไปด้วยนี่ว่างอีโตรู้ไหมกาจ่ายใจแต่ใดว่างเลี้ยงให้เป็นคนได้ไม่ไปโรงเรียนแล้วกาหนุ่มรู้สารพัด ไม่ใจเหมือนเด็กนู่นนะแต่กี่บาทกี่บาทการหลงหลังหลงขวดให้เปื่อนก็หมดต่อไปนี่ต้องเจอหนุ่มรู้แล้วแม่ไม่ใจก็ได้ช่วยเหลือแล้วนั่น
ครับการกะรับควันลั่นตกจากบาทตรงบาทอะแม่
ว่าการชาวบ้านแบบนี้ใช่ไหม
ไม่
เอ้ยมา ไม่พ้นแม่แน่แล้วนี่โลนี่ก็ไม่พ้นแม่แล้ว
ลูกค่าย <coughs> ไม่ค่อยสบาย
แล้วอังแม่ พอเรื่องต่างๆแหละใกล้เอ้ย
<coughs> ทาน
จับฉัน
เมื่อก่อน
นั่นมาแม่เลย
ผมใช้ตังค์ฟุ่มเฟือยเพื่อซื้อความสุขตัวเอง ไม่รู้จะเก็บเงินไว้ทำไม แต่ตอนนี้ผมรู้แล้ว ว่าผมทำเพื่อใคร
ยาก็ไม่ยังจ้องอยู่
ก็เพื่อ ลูกและครอบครัว
แต่เพื่อนมีเพื่อนที่ในพอแล้ว